จู่โจมงานเงินพิชิตโควิด-19 ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จประทานพรใช้ปัญญาพิชิตโควิด-19 ครับ หม่อมราชวงศ์จัตุมงคล โสณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งการให้กรมการจัดหางานจ้างงานลูกจ้างชั่วคราวครับ จู่โจมกรมการจัดหางานนายสุชาติพรชัยวิเศษกุลอธิบดีกรมการจัดหางานรับบัญชาเปิดรับสมัครลูกจ้างชั่วคราวตามโครงการจ้างงานเพื่อลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทันทีครับ
ช่วยเหลือ คนงานที่ว่างงาน โดยการจ้างคนพวกนี้ มาทำงานกับเรา
รับสมัคร 3,000 คนทำงาน 45 วันค่าจ้างวันละ 300 บาท จู่โจมสำนักจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2นายสนธยากลาศรีผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 2 บอกว่าพื้นที่นี้นะครับคนงานส่วนใหญ่ย่านฝั่งธนบุรีนะครับทำงานเกี่ยวกับด้านโรงงานอุตสาหกรรมครับได้คัดเลือกพนักงานจ้างเหมาบริการรายวันเข้ามา 4 คนครับ
งานหลักที่จะต้องไปปฏิบัติในพื้นที่ก็จะเป็นการนำภารกิจของกรม ไปเผยแพร่ สร้างการรับรู้ ซึ่งก็จริงๆก็คือเหมือนเป็นการสร้างเครือข่าย ของกรมการจัดงานไปสู่พื้นที่นะครับ
ภารกิจหลักของกรมการจัดหางานมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปทำความรู้จักผ่านการทำงานของลูกจ้างชั่วคราวครับ คุณรัชชานันท์ประสบดีสาวลูกสามสามีเป็นนักการภารโรงประกอบอาชีพอิสระค้าขายเสริมสวยมีคุณสมบัติอย่างไรจึงถูกเลือกมาร่วมงานครับ
เราต้องใช้สื่อโซเชียลได้เป็นหลักเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีเราต้องพิมพ์เอกสารหรือว่าคอยหาข้อมูลข่าวสารว่าตอนนี้ไปถึงวิกฤตการณ์ไหนแล้วบ้าง
เธอได้เข้าไปพบปะเพื่อนผู้ใช้แรงงานที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 หัวอกเดียวกันครับแม่ดูหน่อยสิมีเอกสารเตรียมความพร้อมอะไรไปเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างครับ
ก็จะมีโบรชัวร์อย่างเงี้ยค่ะ
มาครับ นี่มีแผ่นพับโบรชัวร์อย่างนี้นะครับ
ใช่แผ่นพับโบรชัวร์ถ้าเกิดเป็นผู้ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสแกน QR code เหมือนกับว่าเข้าไปดูได้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบขึ้นทะเบียน จัดหางานนะคะ อันนี้สำหรับบุคคลทั่วไปอะค่ะ แล้วก็นำส่งข้อมูลมาให้พื้นที่2อีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเงินเยียวยาอีกแล้วมีแต่พูดถึงมีงานให้ทำหรือเปล่าครับ
เขาจะไม่ได้ถามว่าแจกตังค์เขาจะเอาแต่ว่ามีข้าวไหม หรือว่าทางกรมการจัดหางานมีอะไรให้เขาช่วย แต่ส่วนใหญ่หนูก็บอกกรมการจัดหางานน่ะช่วยให้คุณน่ะหนึ่งไม่ต้องเดินทางมา มีงานที่ว่าถ้าคุณอยากทำงานหนูมีเอกสาร แล้วคุณอยากรู้อะไรถามหนูในเบื้องต้นหนูตอบได้หนูตอบอย่างเงี้ยค่ะ
ทำโพยตำแหน่งงานแจกเลยครับ
อันนี้ก็คือบริษัทที่ขึ้นกับกรมจัดหางานค่ะ ที่รับงานไปทำที่บ้าน เราก็จะให้ใบนี้ไปเลย ก็จะมีรายชื่อนะคะ ชื่อของประเภทกิจการแล้วก็ชื่อเจ้าของอยู่เขตไหนบ้างมีเบอร์โทรค่ะแล้วก็บุคคลที่ติดต่อ
ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างกรมการจัดหางานกับชุมชนทำงานที่บ้านลดความแออัดลดการแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ พ่วงถามแรงตอบแรงแล้วถ้าเจอคนนอกพื้นที่นอกเขตจะแนะนำเขาหรือเปล่าครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเขตอื่นจะสมัครกับเราก็ได้ค่ะเพราะทั่วทุกประเทศในประเทศอะค่ะ50กว่าเขตเราก็ทำให้หมดอย่างเงี้ยค่ะ
กรมการจัดหางานเลือกบุคลากรมาถูกแล้วครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนักกะป๋าแหงมอย่าท้องานเงินพิชิตโควิด-19
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะว่าถ้าเกิด อย่าคิดสั้น ในการประกอบอาชีพเนี้ยมันมีทางออกค่ะกรมการจัดหางานพื้นที่2หรือที่ที่ตัวเองใกล้ที่สุดเขามีคำตอบให้ว่ามีงานทำให้ถ้าเราไม่เลือกงานเราไม่ยากจนค่ะ เราไม่อดตายแน่นอนคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วค่ะ
ขอร่วมปรบมือเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนและบุคลากรทางการแพทย์ผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกระป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน